ยืนขึ้น
ใกล้เกินกว่าจะ
ไม่ใช่ ไม่ได้เต้น หันหลังไป รู้ได้ไงเนี่ย รู้
จับไหล่พี่อย่างนี้เนี่ย ไป จะพูดคำใดๆออกไป มันใกล้เกินกว่าจะมองเห็นใคร เมื่อเราใกล้จน อยากจะหยุดหายใจ โอ้โอ้ มันใกล้จน มีแค่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน
หันหน้ามานี่
ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยรู้มันเป็นยังไง ฉันไม่เคยเข้าใจ ถ้ามันต้องอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคย ฉันก็ยังไม่เคย ไม่รู้มันเป็นยังไง จะหยุดตัวเองทำไม
เอา เจ็บ เจ็บคอไหม แม่ช่วยด้วย เอียงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ลงมานี่ แม่ช่วย
ทับมันกลับเลย ทับมันกลับเลยพี่บอย เอ้ย ไข่ตด
เย้
เอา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 
ผ้าเปิดหมดแล้ว เอ้ย
อย่าทำ
ลงมา ยังก็ได้